สวัสดีคนที่ชอบเลขทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีเลขดังหลายๆที่มาให้ทุกท่านวิเคราะห์พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อ งั้นก่อนไปรับชมรับฟัง ผมขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นเราไปรับฟังกันเลยนะครับ คอหวยแห่กราบกุมารปิ่นเพชรกับตาไข่ วัดน้ำดิบพร้อมกับจุดประทัดแก้บนหลังงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ให้โชค ส่วนเลขนี้จะมีอะไรไปรับชมกันครับ ขณะที่คนดวงเฮงเปิดเผยว่างวดที่ผ่านมาได้เลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ที่หน้ารูปปั้นของน้องปิ่นกับตาไข่ ปรากฏว่าถูกรางวัลตรงๆทำให้ผู้ที่มากราบไหว้ขอเลขถูกไปตามๆกัน ซึ่งบางคนถูกเป็นแสน บางคนถูกหลายหมื่นทำให้ประชาชนยิ่งศรัทธามากขึ้น โดยงวดนี้ได้จุดประทัดเลขแก้บน คือเลข 90 91 92 825 เตรียมนำไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไปครับแนวทางเลขชุด 3 ตัวได้แก่ 825 285 528 582 852 258 ส่วนเลขชุด 2 ตัวได้แก่ 90 09 91 19 92 29ถ้าท่านถูกใจคลิปวิดีโอนี้ทางช่องของเราก็อยากให้ท่านช่วยกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ